อ่ามาเบิ่งเนาะวิธีแก้โปรแกรมนี้ has stopped working เนาะมัน error สำหรับใครที่ใช้ Windows เจ็ดเนาะแต่อยากใช้โปรแกรม bypass เวลาคลิก bypass แล้วเนาะบ่ว่าจะเป็นตัวใดก็อย่าแต่มันเตือนแบบนี้ วิธีแก้เขาจะมาสอนวิธีบอกวิธีแก้เนาะอันนี้เป็นเครื่องของลูกค้าเป็น Windows เจ็ดเนาะเวลาเรารันโปรแกรมเราคลิก bypass มันก็ error มันบอกว่า ibypasser has stop stop เนาะ stop working เด้เห็นบ่เราคลิกตัวนี้มันก็เด้งออกเห็นบ่มันใช้บ่ได้เนาะอ่าส่วนวิธีแก้เนาะก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่เราแปะไว้ให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วก็แตกไฟล์ออกมารันมันเนาะเป็นไฟล์แก้สำหรับโปรแกรมใดที่มัน error มันบอกว่า has stop working เนาะรอมันติดตั้งอ่าเปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้านี้แล้วเจ้าติ๊กเห็นหมดทุกอันเลยเนาะแล้วก็คลิก install ไปบัดนี้ก็รอรอโปรแกรมมันรันเนาะมันอาจจะใช้เวลาเพราะมันมีหลายไฟล์รอเนาะโอเค หลังจากมันติดตั้งสำเร็จมันจะเตือนอะไรก็คลิกปิดมันไปเลยอันนี้เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะลองใหม่อีกครั้งหลังจากมันติดตั้งสำเร็จ คลิกไปพาดใหม่นะ ขอล็อกอินก่อน ล็อกอินแป๊บหนึ่ง คลิก login อันนี้เขามีสิบเครดิตนะเอามาคลิกใหม่ลองเบิ่งมันได้บ่ มันจะลั่นบ่ น่าจะได้บ่นี้เนาะ รอบ่นี้ น่าจะผ่านนะ ลั่นได้แล้ว คลิกบายพาสได้เนาะถ้ามันแล่นมาขนาดนี้แล้ว โอเค ผ่านเนาะเห็นบ่คลิกบายพาสได้บัดนี้ก็คลิกแจ้งเตือน แจ้งเตือนก็น่าจะได้แล้วเนาะบ่มีปัญหาหยัง เด้ได้เนาะ บัดนี้ก็ลบ jailbreak ได้บ่ อันนี้ก็ต้องได้แน่นอนเนาะรอ อ่าสำเร็จเนาะเข้าแก้ได้สำเร็จเนาะส่วนใครที่เจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถเอาไปแก้เบิ่งเนาะบ่ว่าจะ error โปรแกรมอีหยังก็สามารถดาวน์โหลดไปแก้ลองเบิ่งเนาะมันอาจจะได้ผลแน่นอน